เราเรียนเรื่องการเปลี่ยนหน่วย สัญกรณ์ การวัดและความละเอียดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปก็คือเลขนัยสำคัญ ซึ่งพี่ก็แบบฝึกหัดจัดเต็มมาก คือเรื่องนี้ม.ปลายไม่ค่อยซีเรียสหรอก คือในมหาลัยเขาซีเรียสกัน อันนี้น้องไม่ต้องทำหมดก็ได้นะครับ พี่ก็ใส่มาอย่างนั้นแหละ เผื่อน้องแบบทดสอบความขยันของตัวเอง <laughs> แต่น้องไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าทำหน่อยก็ดีครับ ให้รู้หลักเฉยๆนะ เลขนัยสำคัญคืออะไรมา ง่ายๆครับ มันก็คือตัวเลขที่ได้จากการวัด สมมุติน้องไปอ่านไม้บรรทัดอันนี้ อันนี้ก็คือเลขนัยสำคัญ ครับผม ซึ่งหลักการนับของมันก็คือ มีทั้งหมด สามข้อใหญ่แล้วกัน แต่น้องเห็นข้อสองไหม เยอะไปหมดเลย แต่พี่จะทำให้มันง่ายขึ้นเองครับ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะ ถ้าน้องเจอเลขหนึ่งถึงเก้า ให้นับทุกตัวครับ เช่น สองห้าหกแปด มีจำนวนเลขนัยสำคัญทั้งหมดสี่ตัว ก็นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว ส่วน เก้าสิบสี่จุดสามหกห้าสี่ มีหกตัวก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ส่วนข้อสองนี่สิ เลขศูนย์ มันมีวิธีการนับดังนี้ เลขศูนย์ที่อยู่หน้าตัวเลขอื่นนะครับ เราจะไม่นับเช่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสี่ มีจำนวนเลขนัยสำคัญสามตัวนะครับ คือไอตัวนี้เราไม่นับ เนี่ยตัวเนี้ย เราเริ่มมานับตัวที่แบบ หนึ่งถึงเก้ากันเนาะ ก็หนึ่ง สอง สาม ก็มีสามตัว อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ มีเลขนี้สำคัญหนึ่งตัว อันนี้เราไม่นับ อ่ะ ข้อหนึ่งจบละ เข้ามาข้อสอง เลขศูนย์ที่อยู่ระหว่างตัวเลขอื่น ให้นับทุกตัว เช่น สองหมื่นเก้า อันนี้ก็ common sense เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะยังไงเลขระหว่างศูนย์ระหว่างกลางเนี่ย มันต้องนับอยู่แล้วหนู โอเคนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าตัว เนาะ อันนี้ อันนี้มีหลอกนิดนึง อันนี้มีเลขนี้สำคัญห้าตัวเนาะ ก็ส่วนตัวนี้เราไม่นับไงหนู เราเริ่มนับตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มีห้าตัว อ่า อ่า ต่อมา เลขศูนย์ที่อยู่หลังตัวเลขอื่น และเป็นเลขทศนิยมให้นับทุกตัว อ่า อย่างเช่นอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ตัวนี้เราไม่นับนะ เพราะมันอยู่หน้า เราเริ่มนับตัวที่มันหนึ่งถึงเก้าก็คือหนึ่ง อันนี้ก็นับด้วย เพราะว่าเขาบอกว่า ศูนย์ที่อยู่หลังตัวเลขอื่นให้นับ ก็มีสองตัว โอเคนะ อันนี้ก็ อันนี้มีค่าเลยใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกตัวเองนี่ ถูกต้อง ต่อมา เลขศูนย์ที่อยู่หลังเลขอื่นที่เป็นจำนวนเต็ม อาจจะไม่นับขึ้นกับความละเอียดของเครื่องมือวัด ดังนั้นควรเขียนแบบสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เนาะ อย่างเช่นตัวเลขนี้ โอ้โห อะไรเนี่ยพี่มันเยอะไปหมดเลย ถ้าเราต้องการเลขนี้สำคัญสามตัว ก็ให้เขียนเป็น อันนี้พี่พิมพ์ผิด ถ้าเราต้องการเลขนี้สำคัญสามตัวก็ หนึ่งจุดสองห้า คูณสิบกำลังเท่าไหร่ นั่นจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบกำลังห้า ก็ไอ้สิบกำลังเนี้ยเราไม่นับเนาะ เพราะมันเป็นสัญกรณ์ เราจะนับเลขในสำคัญตรงนี้แทน ก็คือสามตัว เราสามารถบังคับเลขในสำคัญได้จากสัญกรณ์ อ่ะ อันนี้ก็คือความพิเศษของมัน คือถ้าเราต้องการสองตัว เราก็สามารถเขียนเป็น ยังไงดีเนื้อนะ เอ้ย เดี๋ยวมันใช้ตัวอย่างนี้ไม่ได้ โอเค โอเค อย่างนี้ตัดออกนั่น แล้วก็ข้อที่สามนะ ค่าคงตัวทั้งหลาย เช่น พาย หรือ e และเลขสองใน สอง พาย r เราไม่นับนะครับ ก็พายเคยเจอมาตั้งแต่ป หก แล้วมั้ง ที่มันเป็นสูตรพื้นที่วงกลมเส้นรอบวง ส่วนตัว e เดี๋ยวเข้ามหาลัยมาน้องก็ได้เจอบ่อย ม.ปลายก็เจออยู่บ้างเนาะ มันก็คือค่าคงตัวออยเลอร์ สองจุดเจ็ดหนึ่ง อันนี้เป็นค่าประมาณนะครับ ค่าพายก็เป็นค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ พี่ก็จำได้แค่นี้ครับ ต่อมาหลักการดำเนินเลขนัยสำคัญ ก็ไม่มีอะไรมาก อย่างเช่นการบวกลบ แล้วก็บวกลบตามปกติ ที่เราเรียนมาในอนุบาลปะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ต้องมีจำนวนทศนิยม เท่ากับจำนวนทศนิยมของตัวตั้งที่มีจำนวนทศนิยมน้อยที่สุด อ่ะ น้องไฮไลท์คำนี้ เอาปากกามาวงก็ได้อะ อ่ะ พี่วงให้ หนึ่งไม่สวย นะ เช่น หกจุดแปดเจ็ดเก้า อันนี้มีทศนิยมสามตำแหน่ง สมมติน้องจะมาบวกกับ แปดจุดสอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็น้องอารมณ์ดีก็มาลบ หกจุดสามแปดสองหนึ่ง นี่มีสี่ตำแหน่งป่ะ อ่า น้องก็ทำการบวกเลขนะครับ มันก็จะเป็นบวกลบเลข มันก็ทำเป็น มันก็จะเป็น แปดจุดหกเก้าหกเก้า โอ้เลขสวยมาก แต่ข้อนี้นะครับ ต้องตอบเป็น แปดจุดเจ็ด เนาะ เพื่อให้มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งเท่ากับจำนวนของ ไอ้ แปดจุดสอง เนี่ย ที่มันมีหนึ่งตำแหน่งเนี่ย นะ เพราะเราจะเอาอะไร เราต้องคำนึงถึงการบวกลบนะ ต้องคำนึงถึงจำนวนทศนิยมที่น้อยที่สุด โอเคนะ ต่อมาคูณหาร คูณหารก็คูณหารปกติเลยครับ ตามที่เราเรียนมาในสมัยอนุบาลอะไรก็ว่าไป แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะ ต้องมีจำนวนเลขนัยสำคัญ เท่ากับจำนวนเลขนัยสำคัญตั้งต้นที่มีจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุด ตัวนี้พี่อาจจะไม่ได้ทำไฮไลท์ให้ต้องขออภัยด้วยครับ แต่ว่าน้องก็ไฮไลท์เองแล้วกัน อ่ะ เมื่อกี้การบวกเราจำนวนทศนิยมเนาะ ก็คือจำนวนจุด แต่ว่าถ้าเป็นการคูณหาร เราจะมาดูจำนวนเลขนัยสำคัญ โอเคนะ หลักการนับน้องก็ไปดูข้างบนได้เลยครับ อย่างเช่นอันนี้ น้องจะเอา แปดจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เอามาคูณกับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ อ่า ซึ่งไอ้ แปดจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เนี่ย มีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สี่ตัว ก็นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย มีเลขนัยสำคัญ สามตัว น้องก็จับคูณกัน ก็จะได้ สามสิบสองจุดหกแปด นะ แต่ว่าข้อนี้ต้องตอบอะไร ต้องตอบ สามสิบสาม ตัวจ้า เพื่อให้มีเลขนัยสำคัญ สาม ตัว เท่ากับจำนวนเลขนัยสำคัญของ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดในโจทย์นี้ เนาะ คือคำตอบอะมันต้องเป็นเลขนัยสำคัญ สาม ตัว อันนี้ยังเป็น สี่ ตัวอยู่ ใช้ไม่ได้ แล้วก็เลยต้องปัดเลข อันนี้น้องก็ปัดตามปกติเลยครับ มากกว่า ห้า ปัดขึ้น น้อยกว่า ห้า ปัดลงเนาะ ซึ่งถ้าน้องไปสมมติน้องสอบ น้องจะสงสัยว่า ทำไมอาจารย์ไม่ปัดล่ะคะ อย่าง เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ทำไมไม่ปัดเป็น แปดสิบ ล่ะคะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้แล้วหนู เพราะเพื่อนพี่ก็บ่นอยู่เหมือนกัน ตอนพี่เรียนม.ปลายนะ โอเค น้องก็ลองทำแบบฝึกหัดที่พี่ได้หามาให้ละกัน ใช้เครื่องคิดเลขช่วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่แปะเฉลยไว้ให้ โอเคครับ